วัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ช่องเก้า Channel นะครับวันนี้นะครับผมนะครับจะมาแนะนำแอป Nox Nox Wallpaper นะครับเราเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปจะหน้าตาประมาณนี้นะให้มันมาหน้าจอของมันก่อนนะครับ พอมันถ้าเริ่มใหม่ๆมันจะเริ่มให้ใช้นะครับแล้วก็ไปที่ กดกากบาทตรงนี้นะคะถ้าใครเป็นหน้าตาอย่างนี้เห็นไหมครับทุกคนมันก็จะเป็นรูปวอลเปเปอร์เป็นรูปอะไรตามใจทุกคนเลยนะครับเพิ่มเติมทีมเป็น อาร์ โอ วี ก็ได้เป็นอะไรก็เห็นไหมอืม สามารถเป็นรูปแบบนี้นะสมมุติผมชอบเป็นสกัดใช่ไหมแล้วผมก็จะดาวน์โหลดแล้วก็จะมาทำเป็นวอลเปเปอร์ข้างหลังก็ได้ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกก่อนนะครับ จะมีแอป เยอะมีรูปเยอะมีอะไรเยอะๆไปเลยนะครับดูครับ นี่นะฮะประมาณนี้นะครับ อืมประมาณนี้ Free Fire อนิเมะกีฬาธรรมชาติรูปแบบสัตว์คน หุ่นยนต์รถยนต์นะ ภาพวาดออกแบบรักเพลงวันหยุดเทคโนโลยีบันทึกโอ้โห นี่ผมอยากใช้นี้มากเลยทุกคน แต่ก่อนอยากใช้แต่ตอนนี้ก็อยากใช้นะฮะ ถ้าผู้จะเป็นรูปวอลเปเปอร์เป็นอันนี้แล้วกันนะ อัปเกรดก่อน กดอัปเกรดถ้าอัปเกรดใครมีเงิน ก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าไม่อัปเกรดก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปดูวิดีโอกันเลย นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ จะเราลองดูดูก่อน ตั้งค่าเป็น หรือว่า ทั้งสองหน้าจอ แล้วก็จะเอามาหน้าจอหลักด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ออกมานะครับมันก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะแต่ถ้าใครอยากได้เป็นรูปก็ ไปดูเอานะครับมันมีเยอะมากถ้าใครอยาก หรือว่าไปดูคลิปใต้ลิงก์ข้างล่างคลิปผมก็ได้นะครับทุกคน ไม่เชื่อนะลองไปดูนะครับมันมีมันจะทำลิงก์แอปนี้ไว้ให้นะครับถ้าใครอยากใช้จริงๆนะ ครับผม